เอมฟาดยับปมโควิดชี้เห็นใจชาวเมียนมาในไทย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนจะเรียกได้ว่าเป็นการระบาดรอบใหม่ เริ่มจากมีการลักลอบเข้าประเทศจนพบว่ามีการติดเชื้อจนกระทั่งจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงผู้ลักลอบเข้ามาจำนวนมาก ล่าสุดเอมวิทวัส หรือที่เราเคยรู้จักกันในชื่อเอมตามใจตุ๊ด ได้ออกมาพูดถึงอีกหนึ่งมุมของการลักลอบเข้าเมือง พร้อมทั้งบอกว่าสรุปจนวันนี้ไม่อยากให้ทุกคนโทษคนพม่า ไม่อยากให้ไปด่าหาสาปเขา มันไม่ใช่ติดทุกคนที่อยู่ในประเทศเรา พวกที่ลักลอบเข้ากันนั้น ก็ส่วนหนึ่ง มันก็ผิดที่คนปล่อยให้เขาเข้ามา โดยเสียเงินนิดหน่อย คิดอีกแง่นึง เขาก็หนีตายเพื่อมาทำงาน ก็คงเหมือนคนจากไทยหนีไปทำงานเพื่อจะเอาชีวิตรอด แต่เขาก็คงไม่รู้ตัวว่าติดหรืออะไรจากด้านนอก มึงควรเข้มงวด จะเก็บเงินไรไม่รู้ แต่มึงควรคุมเข้มหน่อย ตรวจไข้หรือมีระบบไรหน่อยห้ามได้หรอพม่าอ่ะ กูเห็นแรงงานแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก มันห้ามลักลอบไม่ได้ มึงก็ควรตรวจหน่อย ถ้าให้กูโทษนะ กูขอด่าพวกที่ปล่อยให้เขาเข้ามา เมื่อเช้าไปตลาดกูเห็นพม่าเดินกันหน้าหงอย แม่ค้าบางร้านไม่ขายให้ทั้งๆที่เขาก็มาอยู่กันนานแล้ว มึงสงสารเขา เขาก็หิว ร่างกายเขาก็ต้องการ กินไรเหมือนเรา บางคนเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้ามาต้องทำอะไร ถ้าจะผิดไปด่าไอ้พวกที่ปล่อยเขามาเหอะ บางจังหวัดที่มีข่าวว่าติดเชื้อบางคนก็พาลไปด่าเขาไปล้อเขา อย่าปัญญาอ่อนกันให้มาก ไปหาด่าไปหาโพสต์หาเขา ระวังเถอะถ้าแม่มึงติดขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่รู้ว่ามาจากไหน คนเขาจะด่าเอาให้ ด่าเก่งทุกวันนี้ ถ้าต้องเดินทางทำงานหรือจะเที่ยวในความคิดกูนะ ทำทุกอย่างให้ปลอดภัย เจล แมส อย่าให้ขาด อย่าไปทำอะไรที่เขาห้ามอะ แฮชแท็ก มึง safe กู safe จบ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ดราม่าเนาะ แฮชแท็ก save ทุกจังหวัดที่ติด